สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาลัยคุณลุง ต๊อด ปิติ โพสต์ถึงคุณลุง หลังทราบข่าวการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ทายาทตระกูลดัง คนในครอบครัวที่ใกล้ชิดด้วย หลังจากสามีของนางเอกคนดังนุ่นวรนุชได้ออกมาโพสต์ข่าวเศร้าของครอบครัว เกี่ยวกับการสูญเสียญาติผู้ใหญ่เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบแปด ธันวาคม หกสี่ โดยที่ผ่านมาต๊อด ปิติได้นำเรื่องราวข่าวเศร้านี้บอกผ่านมาทางแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง เฟซบุ๊ก ปิติ ซึ่งหนุ่มต๊อด ปิติเขียนเรื่องราวของการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ไว้ใน เฟซบุ๊ก เพียงสั้นๆว่า ตื่นมาพร้อมกับข่าวร้าย ขอให้หลับสบายนะครับ ลุงทิพย์ พร้อมกับภาพที่อบอุ่น ครั้งที่หนุ่มต๊อด ปิตินั้นได้มีโอกาสดูแลคุณลุงผู้จากไปด้วยการช่วยพยุงคุณทิพย์ ซึ่งได้ถูกบันทึกภาพเอาไว้ก่อนหน้านี้ ในขณะที่หลังจากต๊อด ปิติได้โพสต์ข้อความเรื่องเศร้าดังกล่าว ลงใน เฟซบุ๊ก ให้ได้ทราบกัน มีชาวเน็ตจำนวนมากพร้อมกับคนในวงการบันเทิง ต่างเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยกับการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว ทางทีมข่าวคมชัดลึกต้องขอแสดงความอาลัยกับผู้จากไป พร้อมทั้งแสดงความเสียใจกับครอบครัวเครือญาติมาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ